ฝึกแบบนี้เล่นดีขึ้นแน่นอนตอน ห้า คอร์ดครอบจักรวาล ก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการฝึกนะครับอ่าคอร์ด ห้า ประเภทนะครับ ที่สามารถใช้งานได้อย่างครอบจักรวาลเลยอ่าฟอร์มจะมีทั้งหมด สาม ฟอร์มด้วยกัน ฟอร์มแรกนะครับจะเป็นชุดสาย หก สี่ สาม สอง นะครับ ฟอร์มที่สองนะครับจะเป็นชุดสาย ห้า สี่ สาม สอง และฟอร์มที่สามจะเป็นชุดสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับเอามาดูฟอร์มแรกกันก่อน คอร์ดชนิดที่หนึ่งนะครับ Major เซเว่น นะครับอ่าผมในที่นี้ขอยกตัวอย่าง root เป็น G นะครับอ่า G Major เซเว่น ชนิดที่สองนะครับ G Dominant เซเว่น หรือ จี เซเว่น ชนิดที่สาม G minor เซเว่น ชนิดที่สี่ G minor เซเว่น flat ไฟว์ หรือ G half diminished และชนิดสุดท้ายชนิดที่ห้า G diminished เซเว่น หรือ G full diminished อ่าต่อไปนะครับ ฟอร์มที่สอง ชุดสาย ห้า สี่ สาม สอง อ่าผมขอยกตัวอย่าง root เป็น C นะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับ C major เซเว่น ชนิดที่สอง C dominant เซเว่น หรือ ซี เซเว่น นั่นเอง ชนิดที่สาม C minor เซเว่น ชนิดที่สี่ C minor เซเว่น flat ไฟว์ หรือ C half diminished ชนิดที่ห้า C diminished เซเว่น หรือ C full diminished และฟอร์มที่สาม ฟอร์มสุดท้ายนะครับ ชุดสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง ชนิดที่หนึ่งนะครับ ขอยกตัวอย่างอยู่ที่ root เป็น F นะครับ ชนิดที่หนึ่ง F major เซเว่น ชนิดที่สอง F dominant เซเว่น หรือ เอฟ เซเว่น ชนิดที่สาม F minor เซเว่น ชนิดที่สี่ F minor seven flat five หรือ F half diminished ชนิดที่ห้า ชนิดสุดท้าย F full diminished หรือ F diminished seven ต่อไปการใช้งานเราก็เจอคอร์ดประเภทไหนนะครับ เราก็ดู root เอา อย่างเช่น C อยู่ตรงนี้ major seven ก็ใส่ฟอร์มไปเลย อ่า B dominant seven อ่า อยู่ตรงนี้ก็หา B แล้วก็ชนิดคอร์ด dominant seven อ่า E minor seven E อยู่ตรงนี้ก็เข้าฟอร์มนี้ ตัวอย่างในการนำมาใช้งานนะครับ อ่า ผมจะโชว์ตัวอย่างนะครับ อ่า ทั้งสามฟอร์มเลยนะครับ ฟอร์มที่หนึ่งนะครับ ชุดสาย หก สี่ สาม สอง one two three four ฟอร์มที่สอง ชุดสาย ห้า สี่ สาม สอง one two three four ฟอร์มที่สาม ชุดสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง one two three four ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฝากกดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และติดตามคลิปการสอนใหม่ๆเจ๋งๆกับผมต่อไปนะครับ พบกัน อี พี ที่ห้านะครับ